กับสวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านครับ ขับมาในคลิปนี้นะครับที่แอดวิไลเกินไปนะครับ อาจจะมาสรุปเลขวิ่ง นะครับทั้งเบิร์ดนะครับแอดวิไลเช็คเบิงนะครับมีสิบหกสำนัก เฉพาะเลขวิ่งนะครับสำหรับชุดจับคู่ที่แตกนะครับแอดวิไลกาได้สรุปให้เบิงไปแล้วนะครับมาในคลิปนี้จะเป็นสรุปเลขวิ่งนะครับ สิบหกสำนักนะครับ อ่ะคลิปนี้นะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับก่อนอื่นแอดวิไลก็ต้องขอแสดงความยินดีครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ที่โชคที่หมานนะครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมนะครับคุณพ่อคุณแม่ เจ็ดห้าเจ็ด ห้าหกสามครับเจ็ดห้าเจ็ดห้าหกสาม นั่นคือรางวัลที่หนึ่ง นะครับงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลเลขท้ายสองตัวครับงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคม กับรางวัลเลขท้ายสองตัวคือสามสองครับสามสอง อ่ะ คลิปนี้แอดวิไลจะมาสรุปเลขวิ่งให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกัน เฉพาะเลขวิ่งนะครับ อ่าครับเลขวิ่งเลขเลขดับนะครับแอดวิไลจะสรุปร่วมกัน อ่าคนติดอ่างครับวิ่งบนล่างเจ็ดกับสาม อ่าปรากฏว่าสามมาทั้งบนทั้งล่างนะครับ เพราะว่าชุดบนแตกห้าหกสามล่างสามสอง แต่ว่าสุดจับคู่หลุดไปนะครับอ่าคนติดอ่าง อ่าคนติดอ่างไม่ได้หลุดนะครับขออภัยแตกสามสองสองสาม อ่าไม่ได้เอาไปสรุปใส่มูนะครับลืมนะครับแอดวิไลต้องขอโทษ แตกสามสองสองสามเข้าเป็นตัวกลับนะครับอ่าแอดวิไลลืม ลืมนะครับต้องขอโทษนะครับคนติดอ่างแตกล่างนะครับสามสองสองสามเข้าเป็นตัวกลับนะครับอขออภัยเป็นสิบเอ็ดสำนักนะครับอ่าเป็นสิบเอ็ดสำนัก สรุปแล้วนะครับสำหรับชุดจับคู่ที่เข้านะครับเป็นสิบเอ็ดสำนัก อ่าเข้ามาเบิ่งเลขวิ่งกัน อ่าสำหรับ อนงลักษ์นะครับแอดวิไลลงให้ตั้งแต่วันที่สามนะครับสามมีนาคมหลังรัฐบาลประกาศผลในสองมือนะครับ อ่า เลขเด่นล่างนะครับก็คือหนึ่ง สอง สามปรากฏว่ามาถึงสองตัวเลยครับเพราะว่าชุดล่างแตกสาม สอง นะครับแตกสาม สอง นี่คืออ่อนงลักนะครับมาทั้งสาม อ่ามาทั้งสองอ่ามาถึงสองตัว งวดที่ผ่านมามาห้าสี่นะครับ งวดถัดไปนั่นอีกศูนย์มามาห้าศูนย์ งวดถัดไปนั่นอีกหนึ่ง ก็คือ หนึ่ง นะครับ เดือนกุมภาพันธ์ครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่งมานะครับแตกห้าหนึ่งนี่คือสถิติของอ่อนนงลักตั้งแต่เปิดตัวมานะครับสรุปแล้วสี่งวดติดยังไม่พลาดนะครับของอ่อนนงลัก อ่าเดี๋ยวเข้ามาติดตามกันต่อไป อ่าครับต่อมานะครับ ที่แอดวิไลลงไห้นะครับเสาร์วันหวยออกก็คือส่วงเสาร์นั่นเองนะครับด่วนวันหวยออกนะครับแนวทางบนล่างนะครับเป็นบนล่าง ปรากฏว่าสามนี่อยู่ทั้งบนทั้งล่างนะครับคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็สองอยู่ล่างนะครับเพราะว่า แนวทางชุดล่างแตกสาม สองนะครับ อ่าบนแตกห้า หก สาม แอดวิไลลงไห้เสาร์วันหวยออกก็คือ อ่าเสาร์วันหวยออกนั่นเองนะครับ อ่านี่คือ สายด่วนวันหวยออกนะครับของแม่เกสรต่อไปครับเซียนโนนสาวเอนะครับ อ่าวิ่งห้ากับสามแนวทางบนล่างนะครับ อ่าแนวทางบนล่างน่าเสียดายนะครับ อ่ามีสี่ สามมีเจ็ด สามนะครับ แต่ว่าเลขวิ่งยังมาให้เห็นนะครับเซียนโนนสาวเอสามมา บนมาล่างนะครับต่อไป อ่าจะเป็นเลขดับของแม่นิดนะครับไม่มีนะครับ อ่าล่างนะครับไม่มีสาม สอง มีแต่สาม หกถือว่าดับอยู่นะครับ อ่าดับอยู่ อ่า สรุปแล้วนะครับดับล่างแม่นิดกทมนี่ตั้งแต่เปิดตัวมายังบหลุดนะครับคุณพ่อคุณแม่ ถือว่าดับอยู่ไม่มีสาม สองนะครับ สรุปให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกัน อาเซียนสอสลับเงินพารวยนะครับสุดจับคู่แอดวิไลสรุปไปเบิ่งไปแล้ว อันนี้เลขเด่นของเพิ่นนะครับเด่นบนล่างนะครับเด่นบนล่างแอดวิไลลงให้วันที่แปดนะครับ ได้มาที่สอง สาม เจ็ด ปรากฏว่ามาทั้งสอง สองลงล่างสามอยู่บนแล้วก็อยู่ล่างนะครับ แนวทางชุดบนแตก ห้า หก สาม ห้า หก สามล่างสาม สอง ปรากฏว่าสามนี่ไปทั้งบนทั้งล่างนะครับคุณพ่อคุณแม่ อ่า น่าจับตา เซียนซอสลับเงินพารวยนะครับ ต่อไปครับน้องชมพู่บ้านทุ่งนะครับ น้องชมพู่บ้านทุ่ง เลขวิ่งห้ากับหกปรากฏว่าหกมานะครับ สุดจับคู่พลาดไปนะครับมีแต่ห้า สามนะครับหก สามไม่มี อ่ามีแต่ห้า สามน่าเสียดายเสียแต้มเดียว นะครับหก สามกับห้า สามนี่คือเลขวิ่งของน้องชมพู่นะครับ อ่าสรุปคลิปนี้เป็นวิ่งนะครับ อ่าสายผู้กองนะครับคุณพ่อคุณแม่น่าเสียดายนะครับ อ่าน่าเสียดายนะครับ มี ห้า สามนะครับ เกือบเป็นหก สามนะครับน่าเสียดายคุณพ่อคุณแม่เอามาให้ เอฟ ซี เบิ่ง นะครับเสียดแต้มเดียว ต่อไปแนวทางชุดล่างนะครับของวิไลให้โชคนะครับ คุณพ่อคุณแม่น่าเสียดาย อ่ามีนะครับสาม หนึ่งมี นะครับเลขวิ่ง สามมานะครับล่างนะครับคุณพ่อคุณแม่ อ่า บังเอิญนะครับสองกับสามมาอยู่หลักสิบด้วยกันนะครับสองกับสามมาอยู่หลักสิบด้วยกัน นะครับน่าเสียดายคุณพ่อคุณแม่ อืมน่าเสียดายแต่ว่าชุดบน นะครับชุดจับคู่เข่านะครับหกสามสามหก อ่า น่าเสียดายเลขวิ่งมากนะครับเฉียดแต้มเดียวนะครับสามหนึ่ง น่าจะเป็นสามสองถ้าเป็นสามสองแตกบนล่างนะครับ ต่อไปแม่เกสรลูดบนล่างนะครับแอดวิไลลงไห่วันที่สิบนะครับลูดบนล่าง ปรากฏว่าสามมานะครับ ลูดบนล่างมาบนมาล่างจริงๆนะครับ นี่คือแนวทางของคุณแม่เกสรติดตามกันต่อไปนะครับ ต่อไปน้องฟ้างามนะครับวิ่งสาม กับห้าน่าเสียดายไม่มีหกนะครับ แต่ว่าเลขวิ่งยังมาให้เห็นอยู่ นะครับแนวทางบนล่างนะครับมีแต่หาสามนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ สี่สามก็มีนะครับเสียดายไม่มีหกสาม สรุปให้วันที่สิบเอ็ดนะครับน้องฟ้างามนะครับคุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี อ่ะเอามาสรุปให้เบิ่งสำหรับเลขวิ่ง สิบหกสำนักนะครับ อ่ะน้องใหม่ เมืองระยองกลับมาใหม่นะครับคุณพ่อคุณแม่น่าเสียดายคือกันนะครับมีแต่เจ็ดสาม ไม่มีหกสามนะครับเสียแต้มเดียวคือกัน นะครับสามอยู่บนอยู่ล่างนะครับ อ่าล่างแตกสามสองบนแตกห้าหกสาม อันนี้เป็นเจ็ดสามนะครับน่าเสียดายคุณพ่อคุณแม่ เอาไหมนะครับ อ่าสำหรับเซียนน้องใหม่เมืองระยองแอดวิไลสรุปให้วันที่สิบสองนะครับเนี่ย การสรุปหลักฐานนะครับน้องใหม่ เมืองระยองตามกันต่อไปนะครับ ต่อไปเลขดับพ่อกล้วยนะครับดับล่างพ่อกล้วยไม่มีนะครับสามสอง แต่สองสามมีนะครับถือว่าเอาอยู่เพราะว่าชุดล่างแตกสามสอง นะครับมีสามแปดกับสองสามถือว่าเอาอยู่นะครับ เข้ามาลุ้นกันต่อนะครับงวดต่อไป สำหรับดับล่างพ่อกล้วยนะครับ ต่อไปลุงนันนะครับ วิ่งบนหกเม็ดเดียวนะเสียดาย เอฟ ซี แอดวิไลก็บอกให้ตัดเลนนะครับคุณพ่อคุณแม่ อืม แอดวิไลลงไห่วันที่สิบสามนะครับเนี่ย เลขแค่ชุดเดียวนะครับลุงนันสิบหกมีนาคมหกแปดถ่าย เอฟ ซี ตัดเลนนะครับ ได้แน่นอนนะครับมันก็จะเป็นแค่นี้นะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี อ่ามันจะเป็นสามศูนย์ สามหกแค่นั้นถ้าเขา กลับนะครับจะเป็นศูนย์สาม หก สามแค่นี้ นะครับ อ่าแอดวิไลก็บอกได้ว่าให้ตัดเล่นนะครับเนี่ย แอดวิไล อ่าลงไห้วันที่สิบสามนะครับมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดถ้าเขาตัดเล่นจะแตกเลยนะครับ เอฟ ซี ได้แน่นอนนะครับได้แค่นี้บนนะครับถ้าตัดเล่นนะครับ แอดวิไลก็บอกว่าให้ตัดเล่นวิ่งหกเม็ดเดียว หกอยู่หลักสิบนะครับคุณพ่อคุณแม่ หกอยู่หลักสิบ นี่คือแนวทางนะครับของ อ่าลุงนันนะครับน่าเสียดายถ่าย เอฟ ซี ท่านใดตัดเล่นได้แน่นอนนะครับได้แน่นอนนะครับ นี่คือตัวเลขแนวทางเอามาสรุปให้เบิ่งนะครับคุณพ่อคุณแม่ฝากแชร์ออกไปคลิปนี้นะครับเอาเบิ่งหัวต่อไปเป็นบรรทัดฐานนะครับ อ่าเซียนไปตามสูตรนะครับคุณพ่อคุณแม่ อ่าเลขเด่นนะครับ หกมานะครับคุณพ่อคุณแม่ อ่าเลขวิ่งศูนย์นะครับน่าเสียดายมีแต่ศูนย์หกนะครับ อืมแต่เลขเด่นยังมาให้เห็นอยู่หนึ่งตัว เพราะว่าเด่นศูนย์ หนึ่ง หก แปด นี่คือเซียนไปตามสูตรนะครับห้องเบิ่งมาติดตามกันใหม่งวดต่อไป คือ หนึ่ง เมษายนแม่เกสรครับแอดวิไลลงไห่วันที่สิบสี่นะครับสูตรมหัศจรรย์ สูตรมหัศจรรย์สองสูตรนะครับบนล่าง อ่ะบนอย่างเดียวขออภัยครับสูตรมหัศจรรย์บนอย่างเดียว แอดวิไลลงไห่วันที่สิบสี่มีนาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สูตรมหัศจรรย์สูตรหนึ่งสามมา สูตรที่สองสามก็มา แนวทางชุดบนแตก ห้าหกสามปรากฏว่ามาทั้งสองสูตรนะครับ มาสูตรที่หนึ่งก็มาสูตรที่สองก็มาให้จับตา อ่าเลขวิ่งเลขเด่นของคุณแม่เกสรช่วงนี้ถือว่าฮอตฮิตมากนะครับนี่คือสรุปเลขวิ่ง ให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกัน รวมทั้งหมดนะครับสิบหกสำนักอ่าสิบห้าสำนักขออภัยครับ เพราะว่าคนติดอ่างเข้าสาม สอง สอง สาม ทั้งเบิร์ดเลขวิ่งนะครับเป็นสิบห้าสำนักนะครับคุณพ่อคุณแม่ อ่าสรุปให้เบิ่งนะครับอ่าแอดวิไลก็ขอกราบขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามทางช่องมาอย่างเหนียวแน่นนะครับอ่าจังใดกะงวดหน้าเฮามาว่ากันใหม่นะครับ ทางนักคำนวณคือแอดวิไลบอกนะครับอยากให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกันสุผู้สุคน อ่าสุดท้ายนี้จากลากันไปครับอยู่ดีมีแห้ง สุขๆมันๆกันสุขุสุขคนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ